เลขบัตรเราถูกต้องไหม เราเคยเอาบัญชีให้ใครใช้ไหม บัญชีธนาคารเราเคยเอาไปให้ใครใช้ไหม
หนูไม่เคยเอาไปให้ใครใช้เลยหนูไว้กู้ตังค์
กู้ตังที่ไหนอ่ะ
กู้จาก ธกส
แล้วเอาบัญชีให้เขาไปอ่ะ
ใช่
แล้วเคยมีตำรวจหมายเรียกเราไหม แล้วทำไมไม่ไปพบเขา
ก็หนูไม่ได้กลับบ้าน
ขอภาพนิ่ง
พ่อหนูก็อ่านหนังสือไม่ออก
คือจริงๆถ้าเราไปพบเนี่ยชี้แจงเขาได้เขาก็ไม่ออกหมายจับแล้วเข้าใจป่ะนี้พอเราไม่พบเนี่ยเขาออกหมายจับ
เปิดแมสหน่อย
เนาะที่มาจากกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน
ต้องเปิดแมสหน่อยครับ เปิดแมสหน่อยครับ
เนาะ เอาบัตรให้พี่ดูจะได้ยืนยันใช่ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ผมไม่จับอยู่แล้วเข้าใจป่ะ นี่พันตำรวจโทประภาสตั้งเหตุนะเป็นรองผู้กำกับ กองกำกับ1 สท3เนาะ เทียบดู ให้น้องมาดู
น้องดูนะ
ขอไฟหน่อย
เลขบัตรประจำตัวประชาชนน้องนะครับ
ขอไฟหน่อย
11506ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวครับใจเย็นขอไฟเดี๋ยวรอไฟ
แล้วเราไปแป๊บนึงไม่เปิดไฟนะ
ไม่เห็น
ได้
ดูเลขบัตรประชาชนน้องนะครับ11506นะครับ
ไหม
00073332นางสาวมณีการขอพึ่งนะครับ ใช่น้องนะคนนี้นะโอเคหมายจับตามนี้นะครับ
เดี๋ยวพี่แสดงตัวเป็นตำรวจพอดีพี่ไม่ได้แต่งเครื่องแบบเพราะเข้าใจนะ เป็นบัตรพี่เนาะพันตำรวจโทประภาสตั้งเหตุเนาะ เป็นรองผู้กำกับกองกับ1 สท3นะ หน่วยงานปล่อยหมายจับน้องเนาะ ทีนี้คดีเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องไปพบร้อยเวรเนาะ เราต้องไปให้ปากคำแล้วก็ส่วนเรื่องจะถอนหมายจับจะประกันตัวอะไรไงต้องติดต่อที่ร้อยเวรเดี๋ยวให้น้องติดต่อญาติเนาะที่นี่พักอยู่ตรงไหนจ๊ะ ซอยนี่ป่ะ ซอยตรง พยอม1นี่ป่ะ ขอชื่ออะไร
แต่ขอแสงเดือนอ่อน
พักอยู่กับใครอ่ะ
อยู่คนเดียว
เอาอะไรที่ไม่พ้นห้องอยู่แล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวให้แจ้งญาติที่อยู่ใกล้ที่สุดแถวนี้มีใครไหมเดี๋ยวจะไป ลงประจำ